อ้าวโหวันนี้เจ้าช้างเจ้าวัวเดอะแฟลชนะครับมาเที่ยววันนี้จะไปเที่ยวไหนกันโอ้โห เดินทางออกจากบ้านแล้วว้าว นี่ฮ่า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  โอ้ไงฮ่าฮ่า บ๊ายบายกันหน่อย ว้าวโอ้โหโห ว้าวลุย โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย โอ้นี่ตีโค้ง ว้าวโห ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยรถมานี่ฮ่าฮ่านี่ระวังรถใหญ่ด้วยโอ้โห โอ้คว่ำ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 โอ้โห โอ้โหตกขบวนเรามาจัดทัพใหม่ เอ๊ะมาอยู่ในรางตอนนี้ว้าว วิ่งในรางเลย เอาโบกมือเลย ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ นี่ ว้าว ไป ลุยโหเดินทางตรงต่อเลยโอ้โห โอ้ ไปวงกลมด้วยว้าว นี่ ว้าวโอ้เจ้าช้างกำลังสนุกเลยช้างบอก ลุย โอ้ โหอย่างไรอ่ะดูดิโอ้ โห โอ้ เตะกระจาดหมดเลยนี่โอ้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย